ตำรวจเมืองชลเอาจริงออกตรวจสถานบริการ ผับคาราโอเกะ ร้านอาหารตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ พันตำรวจโทเอกราช มาละวรรณโณ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรี ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรี ออกตรวจสถานบริการ ผับ คาราโอเกะ ร้านอาหารในเขตอำเภอเมืองชลบุรี ซึ่งวันนี้ได้เดินทางไปที่สถานบริการคาราโอเกะซอยหนึ่ง หมู่สอง ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ซึ่งได้ขอตรวจสอบใบอนุญาตประกอบการ ใบอนุญาตการค้าจำหน่ายแอลกอฮอล์ และการอนุญาตให้เปิดร้านตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี โดยร้านคาราโอเกะซอยหนึ่งทุกร้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ทางด้านพันตำรวจโทเอกราช มาละวรรณโณ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามได้เปิดเผยว่า ตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง มาตรการควบคุมและป้องกันโรคสำหรับสถานบริการหรือสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโรค สถานบริการ สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ สถานบันเทิง ผับ บาร์ คาราโอเกะ หรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน จะเปิดดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อได้ผ่านการตรวจมาตรการความสะอาด ปลอดภัย ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า รองรับสุขภาพดีวิถีใหม่ ของกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยแล้ว จะได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี จึงจะสามารถเปิดให้บริการได้ค่ะ โดยผู้ประกอบการหรือผู้มีหน้าที่รับผิดชอบสถานที่ต้องจัดเตรียมสถานที่ให้เป็นไปตามมาตรการความปลอดภัยสำหรับองค์กร และต้องกำกับดูแลความพร้อมของบุคลากร ผู้ให้บริการและผู้เข้ารับบริการให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขค่ะ เงื่อนเวลาและมาตรการป้องกันโรคต่างๆ ตามที่ราชการกำหนดขึ้น เป็นการเฉพาะดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง การเปิดให้บริการ การจำหน่ายและการบริโภค สุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ภายในร้าน สามารถทำได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาค่ะ โดยงดกิจกรรมที่อาจทำให้เกิดความแออัด สอง ผู้ประกอบการหรือผู้มีหน้าที่รับผิดชอบสถานประกอบการต้องดำเนินการจัดให้ผู้ให้บริการและบุคลากรในความรับผิดชอบได้รับการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดรวมทั้งได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้ว และหากเป็นการบริการลักษณะสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ใช้บริการจะต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาค่ะโดยในทุกสัปดาห์ให้มีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยใช้ชุดตรวจและน้ำยาที่เกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยการติดเชื้อ แบบตรวจหาแอนติเจนด้วยตนเอง รวมทั้งประเมินความเสี่ยงของตนเองผ่านแอปพลิเคชันไทยเซฟไทยของกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัย หนึ่งจุดสาม ผู้ประกอบการหรือผู้มีหน้าที่รับผิดชอบสถานประกอบการต้องดำเนินการตรวจคัดกรองผู้ใช้บริการเพื่อความปลอดภัย โดยจะให้บริการได้เฉพาะผู้ใช้บริการที่แสดงหลักฐานว่าได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดและได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วเท่านั้นค่ะและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลทั้งนี้มีข้อแนะนำให้ผู้ที่เข้าข่ายเป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่จะมีอาการรุนแรงหรือความเสี่ยงสูงต่อการเสียชีวิต เลี่ยงการเข้าไปใช้บริการในสถานที่ดังกล่าว สอง สวนน้ำ สวนสนุก สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นสำหรับเด็กทุกแห่งสามารถเปิดดำเนินการได้ตามปกติค่ะ โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันโรคที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด สาม สถานที่ให้บริการห้องจัดเลี้ยง สถานที่จัดเลี้ยง รวมถึงสถานที่อื่นใดที่มีลักษณะทำนองเดียวกัน สามารถเปิดดำเนินการได้ตามปกติ โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันโรคที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดค่ะ สี่ โรงแรม ศูนย์แสดงสินค้า ศูนย์ประชุม สถานที่จัดนิทรรศการ หรือสถานที่ที่มีลักษณะคล้ายกัน สามารถเปิดดำเนินการได้ตามปกติ โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุม ป้องกันโรคที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ห้า สถานเสริมความงามและคลินิกที่ให้บริการเสริมความงาม รวมถึงการให้บริการเสริมความงามในโรงพยาบาลเอกชน สถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนักทุกแห่ง สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ กิจการนวดเพื่อสุขภาพ นวดฝ่าเท้า นวดแผนโบราณ กิจการสปา กิจการเพื่อเสริมความงาม ตามกฎหมายว่าด้วยสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ ร้านเสริมสวย ร้านตัดผมหรือแต่งผม ร้านทำเล็บ และสถานที่สักหรือเจาะผิวหนัง หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายทุกประเภท สามารถเปิดดำเนินการได้ตามปกติค่ะ โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันโรคที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด หก สวนสาธารณะ ลานกีฬา สนามกีฬา สระน้ำ เพื่อการกีฬาหรือกิจกรรมทางน้ำ เพื่อการสันทนาการ สระว่ายน้ำ สถานที่เพื่อการออกกำลังกาย ประเภทกลางแจ้ง หรือตั้งอยู่ในพื้นที่โล่ง สนามกีฬาหรือสถานที่เพื่อการออกกำลังกายประเภทในร่ม ที่อากาศถ่ายเทได้ดี รวมถึงสถานที่ออกกำลังกาย ยิมหรือฟิตเนส ที่เป็นห้องปรับอากาศสามารถเปิดดำเนินการได้ตามปกติค่ะ โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันโรคที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด เจ็ด โรงภาพยนตร์ โรงมหรสพ โรงละคร สามารถเปิดดำเนินการได้ตามปกติ โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันโรคที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดค่ะ แปด ร้านเกม ร้านอินเทอร์เน็ต สถานที่เล่นตู้เกม และสถานที่ให้บริการคอมพิวเตอร์ทุกแห่งสามารถเปิดดำเนินการได้ตามปกติ โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันโรคที่กระทรวงสาธารณสุข กำหนด ทั้งนี้คำสั่งมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ทางด้าน นางสาวน้ำหวาน เจ้าของร้านน้ำหวานคาราโอเกะซอยหนึ่งได้เปิดเผยว่า ก็น้อมรับตามมาตรการการป้องกันการแพร่เชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้ทำตามการขออนุญาตต่างๆ ถูกต้องเพื่อให้เปิดการค้าได้ปกติ ซึ่งการตรวจสอบวันนี้ตนก็ดีใจ เพราะว่าตรวจผ่านหมดทุกอย่าง พร้อมที่จะบริการลูกค้าต่อไปค่ะ
ร้านมีระบบป้องกันอะไรมั่งครับ
ก็มีเจลแอลกอฮอล์มีนะคะ แล้วก็แมสแล้วก็ เอ ที เค
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เปิดวันแรกเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราคาดหวังกับ อะไรกับ
ก็ไม่คาดหวังอะไรมากอะค่ะ
ที่
ก็ถ้ามีลูกค้าก็โอเค
ครับ ก็อยากให้เศรษฐกิจของเราดีนะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแต่เราก็มีระบบป้องกันแล้วนะ
ค่ะโต๊ะก็เว้นระยะห่าง
อ๋อ
ก็ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับ ก็ทางร้านนะครับของคาราโอเกะในพื้นที่นะครับ ก็ให้ความร่วมมือนะครับปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่านะครับคำสั่งของศบคนะครับ มีมาตรการป้องกันโควิดถูกต้องนะครับ มีการขออนุญาตนะครับ เรียบร้อยครับ
อยากจะฝากถึงร้านผับบาร์คาราโอเกะในพื้นที่ยังไงบ้างครับ
ก็อันดับแรกนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ ตอนนี้ก็ได้ได้เปิดบริการแล้วนะครับ วันนี้เปิดวันวันแรกนะครับ ก็อาจจะ ผ่านมาช่วงโควิดนะครับ ก็ ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ เพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกันได้ในสังคมนะครับ
แล้วอยากจะฝากถึงประชาชนที่มาท่องเที่ยวไงบ้างครับ
ครับ คนที่มาท่องเที่ยวนะครับ ขอให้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 เชื่อนะครับ ที่เจ้าของร้านแนะนำนะครับ แล้วก็ร้านตอนนี้ปิดถึง ยี่สิบสี่ ศูนย์ศูนย์ น นะครับ ก็ การดื่มสุรานะครับ ก็ให้ครองตนให้เหมาะสมนะครับ เมาไม่ขับครับ
News24 สถานีประชาชน วิสาร ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน